สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์และสำนวนนะครับเกี่ยวกับ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับที่แถวถ้าไปเที่ยวที่กัมพูชานะไปผ่านทางด่านปอยแปดนะครับคลิปนี้เป็นการเพิ่มเติมคำศัพท์บางคำศัพท์แล้วก็สำนวนบางสำนวนนะครับ เพิ่มเติมไปกับคลิปครั้งที่แล้วนะครับ សួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel រៀនភាសាខ្មែរទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានពាក្យហើយនិងសំនួនវោហារស័ព្ទខ្លះៗបាទយកមកចែករំលែកបងប្អូនដែលចាប់អារម្មណ៍រៀនភាសាខ្មែរបាទតាក់ទងនឹងការធ្វើដំណើរទៅ ឆ្លងកាត់បាទឆ្លងកាត់ ការត្រួតពិនិត្យឬក៏ការវាយប៉ាសពតនៅតាមជាយដែននៅតាមព្រំដែនខ្មែរថៃបាទមានពាក្យខ្លះៗដែលយើងយកទៅប្រើប្រាស់បានបាទដែលជាប្រយោជន៍សម្រាប់ការធ្វើដំណើរបាទការធ្វើដំណើរទៅដើរលេងនៅនៅខ្មែរបាទ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับคำแรกก็คือคำว่า សុំបាទนี้แปลว่าขอសុំ ตัวอย่างประโยคนะครับសុំលិខិតឆ្លងដែនផងបាទนี่เวลาไปถึง เวลาไปถึงที่ตมครับที่ตมเขาก็ ตำรวจที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะ ขอหนังสือเดินทางนะครับ ขอหนังสือเดินทางด้วยครับอันนี้ฮะសុំលិខិតឆ្លងដែនផង หรือก็อาจจะพูดว่าលិខិតឆ្លងដែនหรือก็ไม่พูดก็ได้ <laughs> บางคนก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ សុំលិខិតឆ្លងដែនផងបាទออกเสียงว่าសុំលិខិតឆ្លងដែនផងបាទ ถัดไปนะครับគោលបំណងเวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะคนตำรวจที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะถามจุดประสงค์ หรือก็ เป้าหมายการที่เราเดินทางไปเลยนะครับ គោលបំណងฮะอันนี้ออกเสียงว่าគោលបំណង គោលបំណងធ្វើដំណើរก็แปลว่าจุดประสงค์การเดินทางอีกอย่างหนึ่งใน ในสลากบัตรฮะสลากบัตรแปลว่าไอ้ใบขาเข้าขาออกครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะครับสลากบัตรก็จะมีเขียนว่าจุดประสงค์การเดินทางเนี่ยให้เขียนว่าไปทำอะไรนะครับ จัง ตำรวจก็จะถามว่าจุดประสงค์การเดินทางฮะมาทำอะไรบอกทัวไอ คำถามที่อยากได้ได้จุดประสงค์หรือก็อยากได้គោលបំណងฮะมีหลายคำถามเช่น เรามาดูฮะមកដើរលេងឬមកធ្វើការนี่ก็จะเป็นคำถามชนิดหนึ่งฮะមកដើរលេងឬក៏មកធ្វើការมาเที่ยวหรือมาทำงานบางคนก็ถามว่าមកធ្វើអីอะไรอย่างนี้ฮะមកធ្វើអីមកធ្វើអីแปลว่ามาทำอะไร មកធ្វើអីឬក៏ទៅធ្វើអីอะไรอย่างนี้ฮะไปทำอะไร นี่មកដើរលេងคำตอบก็จะเป็นមកដើរលេងแปลว่ามาเที่ยวนะครับមកដើរលេង ฉันหรือผมมาเที่ยวมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนเลยฮะមកសម្រាកមកដើរលេង មកដើរកំសាន្តอะไรอย่างนี้นะครับ មកលេងមិត្តភ័ក្តិមកលេងមិត្តភ័ក្តិก็มาเยี่ยมเพื่อนฮะถ้ามีเพื่อนที่กัมพูชาเพื่อนที่กัมพูชาก็ไปเยี่ยมเพื่อนខ្ញុំខ្ញុំមកលេងមិត្តភ័ក្តិនៅខេត្តបាត់ដំបងครับខ្ញុំមកលេងមិត្តភ័ក្តិនៅខេត្តបាត់ដំបងก็แปลว่าฉันมาเยี่ยมเพื่อนในจังหวัดพระตะบองหรือก็จังหวัดบัดดำบองนะครับ ก็อยู่อยู่ติดชายแดนไทยนะครับจังหวัดบัดดำบอง โอเคមកលេងមិត្តភ័ក្តិแปลว่ามาเยี่ยมเพื่อนนะครับ លើកដំបូងตำรวจนะฮะคนที่ตำรวจเตาประเวศตำรวจจะถามว่า លើកដំបូងแปลว่าครั้งแรกนะครับលើកដំបូងเช่นនេះតើនេះជាលើកដំបូងសម្រាប់អ្នកមែនទេតើនេះជាលើកដំបូងសម្រាប់អ្នកមែនទេหมายถึงว่ามาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมมาประเทศนี้หรือก็มาประเทศนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ แปลว่านี่เป็นครั้งแรกสำหรับคนใช่ไหม นะครับនេះជាលើកដំបូងសម្រាប់អ្នកមែនទេនេះជាលើកដំបូងសម្រាប់អ្នកមែនទេโอเค อ๋อจะถามบางคนก็ถามว่าប៉ុន្មានថ្ងៃกี่วันទៅប៉ុន្មានថ្ងៃอันนี้ฮะទៅប៉ុន្មានថ្ងៃទៅស្នាក់នៅខ្មែរប៉ុន្មានថ្ងៃอะไรอย่างเงี้ยไปกี่วันទៅប៉ុន្មានថ្ងៃមកវិញแปลว่ากลับមកវិញមកវិញថ្ងៃណាบางคนถ้าก็ถามว่าមកវិញថ្ងៃណាបាទមកវិញថ្ងៃណាแปลว่ากลับวันไหนสมมติว่า เรากลับเดือนหน้าก็មកវិញខែក្រោយอะไรอย่างนี้ฮะមកវិញអាទិត្យក្រោយกลับมากลับอาทิตย์หน้าอะไรอย่างนี้ฮะ หรือก็กลับวันที่เท่านี้เท่านี้ไปนะครับត្រឡប់មកវិញឬក៏មកវិញថ្ងៃទីនេះនេះខែនេះឆ្នាំនេះឬក៏មកខែក្រោយก็แปลว่ามาเดือนหน้าฮะอะไรอย่างนี้นะครับធ្វើដំណើរជាមួយเดินทางกับធ្វើដំណើរជាមួយនឹងก็ได้ฮะជាមួយនឹងនរណា เดินทางกับใครฮะเดินเดินทางกับใคร ធ្វើដំណើរជាមួយនរណាខ្លះឬក៏ធ្វើដំណើរធ្វើដំណើរជាមួយនឹងនរណាខ្លះក៏ได้นะครับ อันนี้เขาก็ถามว่าเออเดินทางมาเนี่ยมากับใครบ้างเดินทางมากับใครบ้างนะครับ นี่ធ្វើដំណើរធ្វើដំណើរជាមួយធ្វើដំណើរជាមួយនរណាខ្លះใครบ้างนะครับ โอเคถ้าเราไปเที่ยวคนเดียวก็ พูดแบบนี้ครับម្នាក់ឯងមកម្នាក់ឯងខ្ញុំមកម្នាក់ឯងខ្ញុំមកម្នាក់ឯងแปลว่าฉันหรือผมมาคนเดียวខ្ញុំមកតែម្នាក់ឯងទេฉันมาเพียงคนเดียว เพียงคนเดียวខ្ញុំមកម្នាក់ឯងទេតែមកสองคนเนาะមកពីរនាក់ខ្ញុំមកពីរនាក់ได้นะครับមកជាមួយគ្រួសារนี่มากับครอบครัวមកជាមួយគ្រួសារ ខ្ញុំមកជាមួយគ្រួសារជាច្រើនអ្នកខ្ញុំមកជាមួយគ្រួសារជាក្រុមก็ได้ฮะเป็นกลุ่มមកជាមួយគ្រួសារជាច្រើនអ្នកแปลว่าฉันมากับครอบครัวหลายคนนะครับครอบครัวหลายคน ห้าหกคนเลยเนี่ยพร่ำประมุยเนี่ยបាទស្នាក់នៅอันนี้ก็พักอยู่อาศัยอยู่หรือก็อยู่นะครับ ก็นอกจากจะถามว่าไปกี่วันแล้วก็ถามที่อยู่ครั้งที่แล้วเรียนเราเรียนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับอาศัยฐานก็แปลว่าที่อยู่หรือก็ที่พักนะครับស្នាក់នៅนี่ก็ถามว่าស្នាក់នៅសណ្ឋាគារណាพักอยู่โรงแรมไหนស្នាក់នៅសណ្ឋាគារណាพักอยู่โรงแรมไหนนะครับស្នាក់នៅប៉ុន្មានថ្ងៃក៏ได้ฮะស្នាក់នៅប៉ុន្មានថ្ងៃพักอยู่กี่วันอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะพักอยู่กี่เดือนស្នាក់នៅប៉ុន្មានខែបាទโอเคอันนี้ก็ស្នាក់នៅសណ្ឋាគារណាพักอยู่โรงแรมไหนที่ในใบขาเข้าขาออกเขาให้เขียนที่อยู่ฮะស្នាក់នៅសណ្ឋាគារที่อยู่ก็โรงแรมได้นะครับកន្លែងទេសចរបាទកន្លែងទេសចរแปลว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวก็บางประเทศอะไรเงี้ยถ้าเราไปก็จะถามว่าไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างนะครับទៅលេងកន្លែងណាខ្លះទៅដើរលេងនៅកន្លែងទេសចរណាខ្លះก็ได้ទៅដើរលេងកន្លែងណាខ្លះก็ได้ฮะง่ายๆก็ទៅកន្លែងណាខ្លះទៅលេងកន្លែងណាខ្លះนะฮะไปที่ไหนบ้างนะฮะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนี่ก็ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างฮะទៅដើរលេងនៅកន្លែងទេសចរណាខ្លះបាទទៅដើរលេងនៅកន្លែងទេសចរណាខ្លះបាទหลังจากที่เขาถามมาสักพักน่าจะพึงพอใจเกี่ยวกับคำถามข้อมูลส่วนตัวព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនព័ត៌មានต่างๆព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងជាច្រើនហើយក៏ពេញចិត្តហើយអញ្ចឹងគេក៏เขาก็ให้เราดูหรือก็มองกล้องฮะมองกล้องถ่ายรูปก็សូមឈរត្រង់ត្រង់ហើយមើលកាមេរ៉ាមើលកាមេរ៉ាแล้วคำพูดก็កាមេរ៉ាកាមេរ៉ាก็มองกล้องนะครับโปรดยืนนิ่งๆหรือก็ให้ยืนนิ่งๆแล้วก็มองกล้องนะครับบางที่ก็ก็ให้สแกนนิ้วก็สแกนไดสแกนเรียมไดอย่างนี้เราเรียนไปแล้วนะครับสแกนเรียมไดบาสแกนเมไดหัวแม่มือข้างซ้ายข้างขวาข้างឆ្វេងข้างสดำอะไรเนี่ยก็เรียนไปแล้วกับคลิปครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ก็มาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับโอเคก็โชว์ตรงตรงโชว์ตรงตรงก็ยืนนิ่งๆហើយមើលកាមេរ៉ាแล้วก็มองกล้องนะครับจะถ่ายรูปถ้ามีหมวกเขาก็ให้ถอดหมวกก็ដោះមួកដោះមួកដោះแว่นตาខ្មៅដោះមួកก็ถอดหมวกแล้วก็แว่นตาดำแว่นตากันแดดนี่ก็ដោះแว่นตาខ្មៅอะไรเนี่ยฮะถอดหมวกถอดหมวกก็ដោះមួកដោះមួកហើយនឹងแว่นตา โอเค เราถ้าเราฟังเพลงอะไรเนี้ยพวกหูฟังบาเขาเรียกอะไรนะเอ่อ กาตระเจีย กาตระเจียก็ต้องถอดฮะត្រូវដោះកាសត្រចៀកត្រូវដោះអីอันนี้เป็นต้นนะครับ โอเคมองกลองแล้วก็បំពេញទម្រង់กรอกแบบฟอร์มภาษาเขมรก็ใช้คำว่าបំពេញទម្រង់กรอกครั้งที่แล้วเราก็เรียนแล้วนะครับបំពេញបំពេញទម្រង់แบบបទก็ได้ฮะបំពេញទម្រង់បែបបទหรือก็បំពេញฟอร์ม กรอกแบบฟอร์ม โอเคช่วยបំពេញទម្រង់នេះផងก็กรอกแบบฟอร์มนี้ด้วยนะครับช่วยกรอกแบบฟอร์มนี้ด้วยช่วยបំពេញទម្រង់នេះផង ถ้าเราบางที่เรากรอกไม่ครบបំពេញអត់គ្រប់បំពេញទម្រង់បែបបទនេះអត់គ្រប់ត្រូវបំពេញសារថ្មីก็ต้องกรอกอีกรอบหรือก็ต้องกรอกให้ครบอะไรเนี่ยข้อมูลให้ครบព័ត៌មានឲ្យគ្រប់ឲ្យច្បាស់លាស់อะไรเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ស៊ីញេបាទស៊ីញេอันนี้เป็นภาษาพูดส่วนใหญ่ก็พูดว่าស៊ីញេแต่เวลาเขียนก็หัตถเลขาบางแปลว่าลงชื่อหรือก็เซ็นชื่อนะครับ ชื่อหรือก็เซ็นชื่อ ស៊ីញេครับเวลาพูดก็พูดว่าស៊ីញេเฉยๆเป็นภาษานี้นะครับมาจากภาษาฝรั่งเศสស៊ីញេหรือก็เจ้าหัตถเลขาหรือก็หัตถเลขานี่ฮะหัตถเลขาอยู่ตรงนี้ฮะ บางที่เราลืมลืมเซ็นชื่อฮะ ลืมเซ็นชื่อลืมเซ็นชื่อนี่ เอ่ออาจจะพูดสั้นๆว่าโลกพลิกស៊ីញេหรือก็សុំស៊ីញេផងขอเซ็นชื่อด้วยเซ็นชื่อด้วยស៊ីញេផងอะไรอย่างนี้นะครับ คนลืมเซ็นชื่อ ស៊ីញេนะครับนี่ฮะหัตถเลขาก็ได้เจ้าหัตถเลขา เวลาพูดก็พูดอันนี้ฮะส่วนใหญ่พูดស៊ីញេนี่ฮะแต่ในหนังสือเขียนก็เขียนว่าหัตถเลขานะครับ แค่ถัดไปก็ไว้วีซ่านี่เป็นภาษาพูดนะฮะไว้วีซ่าประทับตรา วีซ่าหรือก็ลงวีซ่า เวลาภาษาเราสามารถพูดแบบคำอื่นๆได้ฮะอย่างเช่นทัวร์วีซ่าก็ทำวีซ่า សុំวีซ่าก็ขอวีซ่า วีซ่านี่ก็ทำศัพท์ฮะ ครั้งที่แล้วเราเรียนคำว่าទិដ្ឋាការไว้សុំទិដ្ឋាការเปิดទិដ្ឋាការก็ได้ฮะ หรือก็ไววีซ่าอันนี้ก็ภาษาพูดทั่วไปนะฮะทั่วไป เวลาเราผ่าน ตมฝั่งไทยก็ไปกัมพูชาก็ต้องไปขอวีซ่าไปตีวีซ่าก็หรือประทับตราวีซ่าก็ ถามว่าទៅវាយវីសានៅកន្លែងណាนี่ถ้าสมมติเราเดินไปแล้วหาไม่เจอเลยฮะទៅវាយវីសានៅកន្លែងណាก็ไปประทับตราวีซ่าเข้าประเทศตรงไหนอย่างนี้ฮะ ไปประทับตราวีซ่าเข้าประเทศตรงไหนก็ได้ฮะទៅវាយវីសានៅកន្លែងណាទៅវាយវីសានៅកន្លែងណាโอเคទៅវាយវីសានៅកន្លែងណា វាយแปลว่าตีវាយ วีซ่า โอเคครับสู้บันเต็กสมสู้บันเต็กทำหน่อยนะทำหน่อย นะครับสมมติเราอยากจะถามทางถามสู่เพลิง สู่อาศัยทาน สู่ตั้งๆฮะไปขอเขาถามหน่อยฮะขอถามหน่อยครับอะไรเงี้ยสมสู้บันเต็กขอถามหน่อยครับสมสู้บันเต็กบาท เพลิงเตยสันทาเกียนี่เตยตามนะ ทางไปโรงแรมนี้ไปทางไหน หรือก็อันนี้เราแทนแทนเป็นทางแทนเป็นสถานที่อื่นๆก็ได้ครับ ไป ห้างหรือก็ไปร้านที่เราอยากไปอะไรเนี่ยฮะสมสู่บันทึกเพลเตอ นี้จุดๆนะไปเตอตาเตอตามนะไปทางไหน ก็ถามหน่อยครับไปทางทางไปนี้ฮะทางไปนี้ไปทางไหน ทางไปโรงแรมนี้ไปทางไหน សូមសួរបន្តិចផ្លូវទៅសណ្ឋាគារនេះទៅតាមណាนะครับขอถามหน่อยทางโรงทางไปโรงแรมนี้ไปทางไหนโอเค เราสามารถเอาประโยคนี้ฮะไปประโยคใช้แล้วก็ ไปประโยคใช้ได้หลายๆแบบนะครับโอเค สมมติเราตีวีซ่าไววีซ่ารวยเฮยไววีซ่าเสร็จแล้วหมายถึงว่าประทับตราลงวีซ่าเสร็จแล้วก็จะไป สถานีขนส่งนะครับ ภาษาพูดก็ใช้เบนลานฮะเบนลานหรือก็สถานีจำนอดรถยนต์ สถานีจำนอดลานก็ได้นะครับ หรือก็พูดง่ายๆก็เบนลานเบนลานนะครับ แปลว่าสถานีขนส่งส่วนสถานที่หรือก็ที่จอดรถก็กระไหลจอดลานนี่ฮะกระไหลจอดลานเช่นเราไปห้างไปโรงเรียนก็จะมีที่จอดรถอันนี้เขาก็ใช้จำนอดรถยนต์เฉยๆก็ได้หรือก็กระไหลจอดลานกระไหลจำนอดรถยนต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ខ្ញុំចង់ទៅបេនឡានដែលនៅម្ដុំនេះខ្ញុំចង់ទៅបេនឡានដែលនៅម្ដុំនេះก็บอกแท็กซี่หรือบอกอะไรนะมอเตอร์ไซค์มอโต้ดุบ ខ្ញុំចង់ទៅបេនឡានដែលនៅម្ដុំនេះแปลว่าฉันหรือก็ผมอยากไปสถานีขนส่งแถวนี้ฮะម្ដុំនេះแถวนี้ខ្ញុំចង់ទៅបេនឡានដែលនៅម្ដុំនេះបាទ โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ไปใช้เวลาไปเที่ยวกัมพูชานะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ